夜の街前よしけぐれの乱暴どこから来たのよミスポリシねねうちに置いて温めて。
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่กับมิกิอีกแล้วนะคะ มิกิก็จะพาทุกคนเนี่ยมาเล่นเกม ยันเดเรบนมือถือเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งมันก็จะเป็นเวอร์ชันอัปเดตนะคะ งั้นถ้าเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า แล้วก็จีบไม้เบสบอลมาเหมือนเดิมเลยนะคะ รู้สึกว่าเวอร์ชันอัปเดตครั้งนี้เนี่ยโรงเรียนจะใหญ่ขึ้นกว่าเดิมด้วยนะคะ แล้วก็มีเพื่อนอยู่แค่หนึ่งคนเนาะ โอเค เราจะฆ่าเธอไปก่อนเลยก็แล้วกันนะ ค่ะ แล้วก็อัปเดตใหม่เนี่ย เราสามารถลากเพื่อนได้ด้วยนะคะ โดยไม่ต้องใช้ปุ่มเลย ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเดินดูตรงอื่นกันดีกว่า ตรง